ดวงอาทิตย์ของเรามีมวลมหาศาลสุดๆ อยากได้หลักฐานไหม เก้าสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของมวลทั้งหมดของระบบสุริยะอยู่ในมวลของดวงอาทิตย์ โดยเฉพาะไฮโดรเจนและฮีเลียมที่ประกอบขึ้นเป็นดวงอาทิตย์ ส่วนที่เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เป็นมวลของดาวเคราะห์ทั้ง แปด ดวงของระบบสุริยะ โลกอาจไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีการเคลื่อนตัวของเปลือกดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ นักดาราศาสตร์พบธรณีสันฐานคล้ายหน้าผาบนดาวพุธ ถ้าเป็นเช่นนั้นการแปรสันฐานก็อธิบายการหดตัวอย่างรวดเร็วของดาวเคราะห์ได้ในภาพยนตร์ไซไฟเกี่ยวกับอวกาศส่วนใหญ่ ตัวละครหลักจะเข้าไปในแถบดาวเคราะห์น้อย และต้องพยายามอย่างมากที่จะหนีก้อนหินจำนวนนับไม่ถ้วน ที่อาจสร้างความเสียหายให้กับยานอวกาศของพวกเขา ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องจริง แถบดาวเคราะห์น้อยเพียงที่เดียวที่นักดาราศาสตร์รู้จักตั้งอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดี มีดาวเคราะห์น้อยหลายพันดวงในพื้นที่นี้ แต่พวกมันห่างกันมากจนแทบไม่มีโอกาสที่จะชนกันเลย หุบเขาที่เรียกว่าหุบเขามารีนาริสบนดาวอังคารนั้นใหญ่กว่าแกรนด์แคนยอนของโลกถึง สิบ เท่า และเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้นักดาราศาสตร์งงๆ เพราะดาวอังคารไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่มีการแปรสันฐานของแผ่นเปลือกโลกแบบ active บนพื้นผิวของดาวพฤหัสบดีมีบริเวณประหลาดที่เรียกว่าจุดแดงใหญ่ เมื่อเร็วๆนี้นักดาราศาสตร์ได้สรุปว่าที่จริงจุดนี้เป็นพายุที่โหมกระหน่ำบนดาวเคราะห์มาหลายศตวรรษ แต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นว่าบริเวณสีแดงเริ่มหดตัว ปัจจุบันเหลือเพียงครึ่งเดียวของขนาดเดิม และถึงอย่างนั้นจุดนั้นก็ใหญ่กว่าโลกหนึ่งเท่าครึ่ง ขณะมองดูดาวผ่านหน้าต่างห้องครัว คุณถามตัวเองว่าคุณส่งพิซซ่าไปอวกาศได้ไหม และที่สำคัญกว่านั้น คุณยังกินมันได้หรือเปล่า ถ้ามันกลับมา นี่เป็นคำถามสำคัญนะ เอาล่ะ โฟกัส เราจะส่งพิซซ่าไปอวกาศได้ยังไง เนื่องจากกระสวยอวกาศลำแรกของนาซามีราคาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาท ผมก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะอนุญาตให้เรายืมจรวดใช้หนึ่งวัน เนื่องจากอาจมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำ ถ้าไม่มีจรวดเราก็พาพิซซ่าไปสูงขนาดนั้น หรือเดินทางด้วยความเร็วสูงไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร เก็บจรวดไปเถอะ ผมพอใจกับบอลลูนอากาศอันน่าทึ่งของผม ซึ่งยังคงพาเราไปถึงหนึ่งในสามของอวกาศ นำเราไปยังพื้นที่ที่เรียกว่าขอบอวกาศเนื่องจากชั้นบรรยากาศบนนั้นบางมาก ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความดันที่ระดับพื้นดิน จึงไม่เลวเลยที่จะใช้ทดแทนอวกาศจริงสำหรับการทดสอบนี้ ผมไม่สบายใจที่จะอยู่ไกลจากอาหารเย็นของผมอยู่ดี เพราะงั้นวิธีนี้จึงใช้ได้ผลดีกว่ามากกับปัญหาการละเลยอาหารของผม เพื่อให้แน่ใจว่าเราหาพิซซ่าเจอเมื่อมันมาถึง เราจึงติดวิทยุติดตามไว้ก่อนที่จะปล่อยไป มันจะส่งสัญญาณที่มีตำแหน่ง จี พี เอส ไปที่พื้นดิน ซึ่งจะถูกระบุบนแผนที่ เพื่อให้เราตามหาทำให้เรารู้ว่าจะหาพิซซ่าเจอได้ที่ไหนว้าว ผมรักเทคโนโลยีนี้จริงๆ และเมื่อเตรียมเสร็จ เวลาก็มาถึง เราพบว่าพิซซ่าของเราไม่เสียหาย และหลังจากการกอดและลูบไล้ด้วยความรัก ผมก็พร้อมที่จะกินแล้ว แล้วการรอมันคุ้มค่าไหม รสชาติเป็นยังไงบ้าง แล้วกินได้ไหม ได้สิ แต่รสชาติน่ะเหรอ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ว่าผมลืมเอาไมโครเวฟไปด้วย ขอบถูกแช่แข็งจากอุณหภูมิที่น่าสะพรึงระหว่างการเดินทาง และผมหมายถึงการถูกแช่แข็งจริงๆ ตัวขนมปังเองก็มีน้ำแข็งตรงกลาง แต่ก่อนที่เราจะค้นพบสิ่งนี้ได้ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราฉีกพิซซ่าออก มันกลับไม่หลุดออกมาตามปกติ แต่มันหักราวกับว่าเราเพิ่งหักกิ่งไม้ เรายังได้ยินเสียงคลิกด้วยซ้ำ ไม่มีขนมปังนุ่มๆ อุ่นๆอีกแล้ว คุณควรเก็บไว้เป็นของหวานดีกว่าในกรณีที่ไอศครีมแช่แข็งหมด แต่คิดอีกที ทิ้งมันลงถังขยะไปเถอะ ถึงอย่างนั้นก็เยี่ยมมากที่เราส่งขนมปังกระเทียมนี้ไปที่ขอบอวกาศ และยังคงกินมันอยู่ ใช่ไหม เราทุกคนรู้ว่าโลกมีดวงจันทร์หนึ่งดวง แต่มีดาวเคราะห์น้อยอีกสองดวง สามเจ็ดห้าสาม ครุดนี่ และ สองพันสอง เอ เอ ยี่สิบเก้า ติดอยู่ในวงโคจรร่วมกับดาวเคราะห์ของเรา อันแรกไม่ได้โคจรรอบโลกจริงๆ แต่มีวงโคจรที่ synchronize กับดาวเคราะห์ นั่นเป็นสาเหตุที่ดูเหมือนว่ามันโคจรอย่างเสถียรรอบโลก ในขณะที่ในความเป็นจริง มันมีเส้นทางเฉพาะของมันรอบดวงอาทิตย์ อีกอันหนึ่งตามวงโคจรเกือบมารอบโลกของเรา เส้นทางเฉพาะของมันนำดาวเคราะห์น้อยดวงนี้เข้ามาใกล้เราทุกๆ เก้าสิบห้า ปี ทำไมชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์บ้านเกิดของเราไม่หายไปกับสุญญากาศของอวกาศ แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นพวกมัน แต่โมเลกุลของแก๊สและไอระเหยที่ประกอบขึ้นเป็นชั้นบรรยากาศของเราล้วนมีมวล ด้วยเหตุนี้โมเลกุลทั้งหมดเหล่านี้จึงรู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงของโลก เช่นเดียวกับที่เรารู้สึก พวกมันหลุดออกไปได้ก็จริง ถ้ามีพลังงานเพียงพอ ตัวอย่างเช่น ถ้าโลกของเราอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากกว่านี้ ชั้นบรรยากาศก็จะร้อนขึ้น และโมเลกุลของมันก็จะหลุดออกไปได้ง่ายขึ้น แต่โชคดีที่โลกอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์พอสมควร และมีมวลเพียงพอที่จะรักษาชั้นบรรยากาศให้อยู่ในที่เดียวกัน ผลวิจัยเผยว่าดวงจันทร์มีหาง และทุกเดือนมันพันรอบโลกของเราเหมือนผ้าพันคอ หางเรียวที่ประกอบด้วยอะตอมของโซเดียม นับล้านตามดาวบริวารของโลก และโลกของเรามักจะเดินทางผ่านมันตรงๆ ดาวตกพุ่งชนอะตอมโซเดียมเหล่านี้ออกจากพื้นผิวดวงจันทร์และออกสู่อวกาศ เป็นเวลาหลายวันในแต่ละเดือนที่ดวงจันทร์อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และโลกของเรา นั่นคือเวลาที่แรงโน้มถ่วงของโลกดึงหางโซเดียมนั้นมา โลกของเราลากมันเป็นแถบยาวที่ล้อมรอบชั้นบรรยากาศของมัน หางดวงจันทร์นี้ไม่มีอันตรายโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้ตามนุษย์ยังมองไม่เห็นด้วย แสงสลัวกว่าที่คุณรับรู้ได้ถึง ห้าสิบ เท่า แต่ในบางวันที่ไม่ค่อยเกิดขึ้น กล้องโทรทัศน์กำลังสูงก็ตรวจจับแสงสีเหลืองจางๆบนท้องฟ้าได้ หางดูเหมือนจุดวาบวับที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า เท่าของพระจันทร์เต็มดวง คุณอาจไม่เชื่อ แต่ดวงจันทร์ดูเหมือนจะหดตัว ดาวบริวารของโลกตอนนี้เล็กกว่าที่เคยเป็น สามสิบห้าจุดเจ็ด เมตร เมื่อหลายร้อยล้านปีก่อน สาเหตุของปรากฏการณ์นี้อาจเป็นเพราะภายในดวงจันทร์เย็นลง นอกจากนี้ยังอธิบายแผ่นดินไหวที่เขย่าพื้นผิวของดาวบริวารของดาวเคราะห์ของเราได้ ปรากฏว่ามีดาวเคราะห์มากมายในจักรวาล และแม้แต่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่มีน้ำที่เป็นของเหลวหรือกลายเป็นน้ำแข็ง ดาวที่ใกล้ที่สุดอยู่ในระบบสุริยะของเรา นั่นคือยูโรปา หนึ่งในดาวบริวารของดาวพฤหัสบดี นักวิทยาศาสตร์เกือบจะแน่ใจว่าภายใต้พื้นผิวน้ำแข็งมีน้ำอยู่จริง แต่ยังเร็วเกินไปที่จะตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องที่อาจมีสิ่งชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ น้ำในรูปแบบของเหลวเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆอย่างที่ต้องมารวมกันเพื่อให้ชีวิตปรากฏบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ในปี สองพันสิบเก้า InSight Lander ของ NASA ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อศึกษาภายในดาวอังคาร ได้บันทึกแผ่นดินไหวบนดาวอังคารเป็นครั้งแรก แผ่นดินไหวเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ประมาณ สอง ครั้งต่อวัน ส่วนใหญ่เบามาก คุณจะไม่รู้สึกถึงมันด้วยซ้ำถ้ามันเกิดขึ้นบนโลกของเรา จนถึงขณะนี้มีการตรวจพบแผ่นดินไหวบนดาวอังคารกว่า สามร้อย ครั้ง นี่เป็นการสั่นครั้งแรกของวัตถุในอวกาศที่ไม่ใช่โลกและดวงจันทร์ ปรากฏการณ์ลึกลับอีกอย่างที่ค้นพบจากยานนี้ คือการกระจายแม่เหล็กที่แปลกประหลาด พวกมันเกิดขึ้นทุกเที่ยงคืนรอบๆยาน ยังไม่ชัดเจนว่าการกระจายเหล่านั้นคืออะไร บางทีหลังเที่ยงคืนพวกมันจะออกมาเที่ยว หรืออะไรทำนองนั้น ดวงจันทร์ของเราซ่อนแหล่งน้ำได้มากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยคิด พื้นผิวของมันมีสิ่งที่เรียกว่าอ่างดักเย็น นั่นคือพื้นที่ที่อยู่ในเงาถาวร ถ้าคุณยืนใกล้ขั้วข้างหนึ่งของดวงจันทร์ โดยเฉพาะขั้วใต้ คุณจะเห็นเงาดังกล่าวทั่วทั้งบริเวณ มีอ่างดักเย็นขนาดเล็กและใหญ่กว่าหลายแสนอ่าง ภูมิภาคเหล่านี้อยู่ในความมืดชั่วนิรันดร์ และอาจอยู่มาโดยไม่ได้เจอแสงแดดแม้แต่น้อย เป็นเวลาหลายพันล้านปี และตอนนี้นักวิทยาศาสตร์คิดว่ามีซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิด ซึ่งรวมถึงแผ่นน้ำแข็งเล็กๆ ไม่ใหญ่กว่าเหรียญสลึง แต่ก็ยังมีบางสิ่งที่นักบินอวกาศใช้ดื่ม หรือใช้เป็นเชื้อเพลิงจรวดได้ น้ำส่วนใหญ่อาจถูกเก็บไว้ในแก้ว หรืออาจจะเป็นเมล็ดพืชบนผิวดวงจันทร์ ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าพื้นผิวดวงจันทร์ส่วนใหญ่กักเก็บน้ำได้ แต่ไม่มีใครพิสูจน์ได้จนกว่าจะมีคนไปที่นั่นด้วยตนเอง หรือส่งโรเวอร์ที่จะขุดใต้พื้นผิว ดวงจันทร์ไม่ได้สีขาวโพลนและไร้สี นักบินอวกาศอพอลโลที่ลงจอดที่นั่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า กล่าวว่าดวงจันทร์เป็นสีน้ำตาลเล็กน้อย การศึกษาในภายหลังพบว่าพื้นที่ดวงจันทร์สีเข้มบางแห่งมีสีน้ำตาลและสีฟ้า